ซี T หกสองสี่เจ็ด เครื่องจ่ายสัญญาณฉุกเฉินนะครับ พร้อมไมโครโฟน
สำหรับประกาศและสำหรับอัดบันทึกการทำงานต่อไปเรามาดู มาดูสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ
มีกุญแจ
มีกุญแจให้สับสวิตช์มี manual auto
manual auto
และ isolate
manual ก็คือ
เมื่อเราเลือกมา manual เราจะต้องมากดปุ่มที่หน้าเครื่องเองว่าเราจะปล่อยเสียงสัญญาณเสียงไหนออกไป โดยจะมีเสียง
เสียง alert นะเสียงเตือน evacuation เสียงฉุกเฉิน หรือเสียงเบลนะฮะ ออกไปแค่นั้นเอง เมื่อเรากดไปแล้ว
เมื่อเราจะยกเลิกเราต้องมากดปุ่ม cancel นะครับ
แต่กรณีกรณี
ในกรณีที่เราใช้ฟังก์ชัน auto หมายถึงเราจะต้องมีสัญญาณ trig จากอุปกรณ์ต่างๆภายนอกเข้ามา โดยเราจะต้องทำการต่อลิงก์สัญญาณต่างๆเข้าเครื่องตัวนี้
จะคลิกนะฮะ หรือกดตรงนี้เนี่ย เพื่อมามามา trig เครื่องนี้ให้ทำงาน trig ได้สองทางคือ trig ที่
ที่เสียงเตือน
หรือ trig ที่เสียงฉุกเฉินนะครับ เช่นกัน trig ที่เสียงเตือน มันก็จะเตือนอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้ง แล้วมันจะ
และจะสวิตช์มาที่เสียงฉุกเฉิน
แล้วตามด้วยเสียง
และจะตามด้วยเสียงที่เราอัดบันทึกไว้
เดี๋ยวได้สาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม
ตอนนี้ผมต่อสายสัญญาณ trig ไว้ที่สัญญาณฉุกเฉินนะครับ
อ่าเอาจะเริ่มจาก
แต่จะขอเปลี่ยนเป็น ให้ trig ที่สัญญาณ alert นะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ trig นะฮะ alert เนี่ยหนึ่งนะฮะจะดังประมาณยี่สิบสี่ครั้ง สายนั่นดีกว่า เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
หลังจาก alert ครบจำนวนแล้ว เครื่องจะทำการสวิตช์มาที่สัญญาณฉุกเฉิน และจะดังอยู่ สี่ ครั้ง สี่ รอบ
แล้วจะตามด้วย
และจะตามด้วยเสียงที่บันทึกไว้ล่วงหน้า
ทุกท่านอยู่ในความสงบ และรอข่าวสารจากเจ้า นี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ และรอข่าวสารจากเจ้า เสียงบันทึกจะดังอยู่สองรอบ
และย้อนกลับมาเสียงสัญญาณฉุกเฉิน จะวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาจนกว่าเราจะกดปุ่ม Cancel ค้างไว้เพื่อยกเลิก ต่อไปเรามาดูวิธีการบันทึกเสียงเข้าเครื่อง
เรียบร้อย ครับการอัดบัน
การอัดบันทึกเสียงจะเห็นว่ามีสวิตช์นะครับ เราจะกดสวิตช์ on แล้วกดที่ไมโครโฟน แล้วพูด
ขณะนี้ต้องการบัน
พูดพูดเสียงที่เราต้องการบันทึกเสียงเพื่อประกาศฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปล่อยไมค์ที่เราพูด
ทึกแล้วเราก็
จากนั้นเลือกสวิตช์มาที่ off
เป็นอันเรียบร้อยครับ